เลี้ยวซ้ายซ้าย
มีคนไปบอกว่าน้องนอนจมกองเลือดอยู่
ยายเสียแล้วเด้อ
จ้า
เออช่วยไม่ทันแล้วนะจ้ะ เออ พี่ขอตัวไปงานโรงพยาบาลก่อน สรุปหมากัดเหรอคะ
มีคนเป็นยา
อ่ะคุยกันเอาเองเด้อ ว่าจะเอายังไงนะเพราะว่าโรงพยาบาลมีหน้าที่ช่วยคนไข้ คือแต่ตอนนี้คนไข้เสียชีวิต เพราะว่าไม่มีชีพจรหัวใจไม่เต้น จ้ะ
เป็นเหตุ สุนัขรุมกัดชายอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับ เสียชีวิตที่เกิดเหตุครับ ช่วงนี้กำลังรอร้อยเวรกับชันสูตรมา ที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ว่าตอนนั้นมีคนมามาจับมือหรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ว่าใครขยับหรือเปล่าเนาะ มาแล้วค่ะ
มาวิ่งมามันไล่ ดูสิ
แค่นี้จริงๆอ่ะ แกแกแกเดินมาทำอะไรคะเป็นคนเห็นใช่ไหมเห็นเห็นยังไงบ้างอะจ๊ะเหตุการณ์ว่ายังไง
จ้า หมามันมา
หมาเห็นเลยเหรอว่าเป็นหมา
เออ จ้าหมาสามสี่ตัว
หมาหมา สามสี่ตัว
มันทีนี้เขาก็ขยับบอกว่านี้
เออ
มันก็นี้แล้วเนาะ พอพักมันกระโจนเลย
เออ
หมามันกระโจนใส่เลย
อ๋อหมากระโจนใส่
ทีนี้ เออทีนี้แกก็ล้ม
จ้ะ
พอล้มเสร็จ สามสี่ตัวมันเที่ยมเลย
อ๋อหมาหมาในซอยนี่แหละเนาะ
จ้า จ้าหมา
ตัวใหญ่ไหม
หมาบ้าน ใหญ่ตัว
อ๋อ
มันก็ใหญ่พอดูเลยแหละมันก็ขย้ำ
อ่าถึงเอวถึงเอว
ฮะ
ถึงตอนนี้ไหมอันนี้ไหม
อย่างนี้
อ๋อสามสี่ตัวเนาะ
จ้า
มามารุมเลยเนาะ
จ้ารุมแกเลย
จ้ะเห็นเลยเนาะ
จ้า ก็มารุม แล้วแกตอนที่แรกแกลุกได้แกคุยบอกว่าอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่าให้ไปหาหมอ พอ พอแกล้มปุ๊บหมามันจะเยี่ยมเลยอ่ะ
อืม
จ้าจ้า
อยู่นานเลยไหมกันอยู่นานเลยไหม
ไม่นาน
ไม่นานบอก
เออมันแค่แป๊บเดียวนั่นแหละ หมามันเคี่ยมไม่นานหรอกเพราะว่าตะโกนมาแล้วไง
อ๋อมีคนมาไล่เนาะหมามันก็ไปเนาะ
มันก็กลัว จ้า ลูกลุยวุ่นรัง ว่าอาจจะแก้ข้ามู เชียร์มวยรถเก่ง
โดนหมากัด
ผลมาแล้วเด้อ หมดแล้ว
หมามันก็ทุกคน
มันเดินทุกวันมันกัด
มันอยู่แต่มันไม่ออก
มันไม่ออกได้ยังไงหมากัดคนเดินอยู่ทุกวันเห็นกันทุกวัน เป็นญาติพี่น้องกัน แล้วมันเป็นวันอะไรมันถึงกัดวันนี้
มามันกัดคนหลายคนแล้วมันไม่ใช่กัดคนเดียว
ตัวนี้บอกมันกัด มันตัวนี้บอกมันกัด แล้วปล่อยให้มันได้อย่างนี้
แหละมันกัดหลายคนจริง พูดนี่แหละ ถ้าลูกหลานเรายังไม่ให้อยากเดินเลย ให้มันเดินเลย
มันไม่ใช่เชื่อ
ญาติตัวบ้านตัวบ้าน
ญาติอยู่ไหนครับ
นี่ญาติ
พี่เดี๋ยวผมจะเอาศพไปทำ
น้อยยังวิ่งอะไรกัน
ที่ตลาดครับไปอาบน้ำแล้วก็ล้างเลือดล้างอะไรออกครับ แล้วก็ปิดแผลแล้วก็ดูแผลตรงที่มันต้องเย็บนะครับ เนี่ย ขอตามไปที่วัดจีนตรงตลาด วัดจีนข้างตลาดครับ ถ้าไปไม่ถูกนะเดี๋ยวเอาเบอร์ผมมา
เอาเสื้อผ้าไป